สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับทีมงานช่างเพชรอีกแล้วนะคะวันนี้มาดูทีมงานช่างเพชรหาตำแหน่งหลุมทำฟาร์มไก่นะคะ โดยมีช่างพรหลอนหาตำแหน่งหลุมนะคะ ระยะเสาเล้านี้ห่างกัน 5 เมตรนะคะ ความกว้างของเล้าอยู่ที่ 18 เมตรนะคะ และความยาวของเล้าอยู่ที่ 123 เมตรนะคะ ตอนนี้ช่างพรหลอนก็หามาถึงเล้าที่ 20 แล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นเล้าที่ 21 นะคะ โดยมีช่างเล็กเป็นคนเตรียมการไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเดียจะพาไปดูนะคะว่าช่างเล็กเตรียมการอะไรไว้ และช่างเล็กตีเป๊กเอาไว้ และเตรียมกล้องเอาไว้ด้วย ตามมาดูกันนะคะว่าช่างเล็กทำอะไรอยู่ตรงนี้ ช่างเล็กหาแนวดิ่งเอาไว้นะคะ นี่ก็เป็นผังแนวเล้านะคะ ตามช่างเล็กมาอีกนะคะ ตอนนี้เราเกาะติดช่างเล็กค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นเล้าที่ตั้งเสาเสร็จแล้วนะคะ เดียจะพาไปดูเขาเจาะหลุมกันนะคะ โดยมีช่างน้อยช่างพดช่วยโกยดินออกนะคะ แมคโครเล็กรุ่นนี้มีตู้แอร์ด้วยนะคะ กำลังเจาะหลุมแรกของเล้าที่ 13 นะคะ เรามาดูคนขับแมคโครกันนะคะ ข้างในเย็นสบาย แบบนี้ทำงานทั้งวันก็ไม่เหนื่อยค่ะ ตรงนี้เป็นเล้าหนึ่งนะคะ ตั้งเสร็จแล้ว มีช่างเป๊กหลบแดดคอยอยู่ตรงนี้นะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้คลิปหน้าเดียจะพามาชมอีกค่ะ จากช่องนาเดียเป็นคนพากย์เสียงนะคะ สวัสดีค่ะ